ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็จะมาพยากรณ์ สำหรับ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ใส่ชุดก็ให้โดดเด่น เดี๋ยวหลายคนดูคลิปเอออาจารย์ดาวเสาร์ดาวพฤหัสนะครับ รวมไปถึงตัวของ ดาวราหูที่ย้ายเนี่ยใส่ชุดสีหนึ่งเอ๊ะทำไมพยากรณ์เดือนพฤษภาใส่ชุดอีกสีก็จะได้เป็นจุดเด่นนะครับ ใส่ชุดสีดำตั้งใจรับเพราะเดือนนี้ดาวย้ายเยอะนะครับ ก็ใส่ชุดเป็นจุดตัดไปเลยให้ทุกคนได้เห็นว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะงงสับสนกันคลิปนี้ก็คือการโยกย้ายนะครับของดวงดาวในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมพยากรณ์ดวงชะตา ในเดือนนี้เนี่ยหลายคนมักจะเข้าใจว่ามีเสาร์พฤหัสราหู ดาวใหญ่ย้ายสามแต่จริงเปล่านะครับในเดือนนี้ดาวย้ายเยอะมากนะครับมีทั้งหมดหลายดวงดาวนะครับหกดวงดาวด้วยกันเริ่มตั้งแต่นะครับเอาอันดับแรกก่อนเลยเนี่ยก็คือ วันที่ห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยดาวพระราหูโคจรเป็นเกษตรในราศีกุมเวลา เก้านาฬิกา สี่สิบสี่นาทีนะครับอันนี้จุดที่หนึ่งก่อนจุดที่สองเนี่ยนะครับก็คือวันที่สิบสามพฤษภา ดาวพฤหัสบดีโคจรนะครับเข้าสู่ราศีมิถุนเป็นปะและนะครับ ปะหลายตำราบอกอาภัพอับเงินทองหรือยากลำบากกายแต่ก็เป็นอุจจาวิราชแฝงด้วยกันนะครับ วาสนาพาส่งเสียนะครับอุจจาวิราชก็เป็นแบบนั้นสิบสามพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดดาวพฤหัสย้ายเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีดาวดวงที่สามก็คือดาวพระอาทิตย์โคจรนะครับเข้าสู่ราศีพฤษภเป็นอุจจาภิมุขตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤษภาเวลาตีสองหกนาทีดาวดวงที่สี่นะครับก็คือดาวพระพุธโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่สิบเจ็ดพฤษภาเวลาสองทุ่มแปดนาที ดาวดวงที่ห้าก็คือดาวของพระเสาร์นะครับโคจรวันที่สิบเก้าพฤษภาเวลาตีหนึ่งนาฬิกาห้าสิบหกนาทีดาวพระเสาร์เข้าสู่ราศีมีนถือเป็นเสาชัยนะครับก็จะมีพฤษภกันพิจิกแล้วก็มีนก็เรียกเสาชัยจะเป็นหูทิพย์ตาทิพย์นะครับ ก็คือรูปรสกลิ่นเสียงนะครับปากแล้วก็ หูผิวพรรณนะครับใครที่มีตำแหน่งเสาชัยสี่ตำแหน่งเนี่ย หูทิพย์ตาทิพย์นะครับผิวพรรณเป็นทิพย์เสียงเป็นทิพย์ ใครที่มีตำแหน่งเนี้ยเสาชัยลองบอกกันดูนะครับว่า เอฟ ซี แต่ละคนได้ตำแหน่งนี้แล้วเนี่ยดีตามตำราว่าไหมนะครับและดาวดวงสุดท้ายเนี่ยก็คือดาวพระเกตจะเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีดังนั้นจะส่งผลต่อ สิบสอง ลัคนาราศีดีร้ายประการใดเพราะช่วงนี้เป็นช่วงผลัดเปลี่ยนนะครับมีดีก็ต้องมีร้ายนะครับดังนั้นเราไปรับชมรับฟังกัน ได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลนะครับแน่นอนที่ผ่านมาดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นพินทุบาทเป็นปีกว่าชาวลัคนาตุลผมว่ากระอักกระอ่วนไหนจะลูกน้องบริวารดาวราหูเจ้าเรือนปุตตะเข้าสู่อริลูกน้องก็ไม่ดีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้โทษโอ้โหปวดเสียเป็นเก้าช็อกแต่การยกย้ายครั้งนี้ถือว่ากลับเป็นขาขึ้นในดวงชะตาของชาวลัคนาตุลแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะดาวพฤหัสบดีพ้นเกณฑ์ร้ายแล้วนะครับพ้นเกณฑ์เสียแล้วถือว่าเข้าสู่มุมที่ดีตั้งแต่สิบสามพฤษภา โอกาสเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสคุณโปรโมทคุณได้รับความชื่อเสียงมีมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จจากการโปรโมทของผู้หลักผู้ใหญ่เพราะดาวพฤหัสอยู่มุมสุภะ มีโอกาสเจริญเติบโตงอกงามไพบูลย์มีได้รับความมีชื่อเสียงได้รับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ไปถิ่นฐานแดนไกลมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูมีแนวโน้มค่อนข้างที่จะดีจุดที่หนึ่งจุดที่สองเรื่องลูกน้องก็พ้นเคราะห์พ้นกรรมจริงๆนะครับเพราะวันที่ห้าที่ผ่านมาเนี่ยวันที่ห้านะครับ เก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีของพฤษภาอยู่ยาวนานไปจนถึงพฤศจิกาหกเก้านะปุตตะก็คือบุตรบริวารนะครับการลงทุนต่างๆการเสี่ยงโชคเป็นเกษตรมีความมั่นคงแปลว่าลูกน้องที่เคยทะเลาะเบาะแว้ง หรือที่ผ่านมาเคยลาออกปัดเปลี่ยนไปรอบนี้รับมาใหม่จะได้คนที่ดีได้คนที่มีฝีไม้ลายมือ หรือในรอบนี้เนี่ยนะครับลูกน้องเคยทะเลาะเบาะแว้งเริ่มเคลียร์แล้วลงตัวกัน และที่สำคัญดาวพระราหูกับดาวพฤหัสบดีในหลักโหราศาสตร์เขาเรียกว่าทำมุมตรีโกณถึงลัคนาตุลโดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครฟังถึงตรงนี้เดี๋ยวจะงงว่าอาจารย์ ใช้คำศัพท์โหราศาสตร์เอาแบบง่ายๆได้ไหมง่ายๆได้แต่พอดีผมมีเปิดสอนนะครับมีดูดวงแล้วก็วางฤกษ์บางนั้นเนี่ยบางทีลูกศิษย์ลูกหาของเรา ก็ดูคลิปนี้แล้วก็เหมือนกับว่าแกะสูตรลอกสูตรก็คือดูวิธีมุมมองของเราแล้วก็ต้องอธิบายเข้าไปในคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเราจะสรุปง่ายๆให้คนที่ไม่มีความรู้ฟังให้ให้เข้าใจ หรือ เอฟ ซี หรือ อาจารย์ท่านอื่นมารับชมดูวิสัยทัศน์ดูมุมมองแล้วก็ยินดีเผยแพร่ให้ความรู้ก็สามารถนำไปใช้ได้ด้วยความยินดีนะครับ เรียกว่าไม่หวงวิชาขนาดเผยแพร่สาธารณะเรายังให้วิชาเยอะ ถ้าเกิดว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาเราจะให้วิชาขนาดไหนนะครับเพราะเรามีวิชาบึมนะครับเรียนมาจากอาจารย์นะครับตามต้นคลิปที่เห็น สามสี่ ท่านระดับประเทศทั้งนั้นนะครับ เอาเป็นว่าโอกาสความสำเร็จคุณมีเรื่องของบริวารบุตรหลานเนี่ยโอกาสมาโอกาสที่ดีเยอะ เอ่อถ้าสำหรับใครเนี่ยนะครับผมบอกไว้ก่อน อากงอาม่าปู่ย่าตาทวดหรือหรือพ่อแม่อยากมีลูกมีหลานที่ผ่านมาไม่มี ห้าพฤษภานี้ถึงพฤศจิกหกเก้าโอกาสมี ผมว่าเกิดขึ้นแน่ผ่านห้าร้อยล้านเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าใครบอกว่ายังไม่พร้อมเนี่ยคุณวางแผนดีๆนะไม่งั้นผมว่ายังไงก็ยังไงก็มีโอกาสเกิดบุตรหลานบริวารเกิดขึ้นดูให้ดีๆนะครับควบคุมให้ดีๆอ่าอันนี้จริงๆเลยนะ แล้วแต่ราหูในเรือนลมเนี่ยมาแบบธาตุลมปุ๊บปั๊บมาเลยนะ ทำไปเล่นไปนะครับเอาเนี่ยพูดจริงๆนะใครที่เป็นลัคนาตุลเนี่ยลองดูประสบพบเจอดูก็ได้ถือว่าการยกย้ายในครั้งนี้เนี่ยแค่พฤหัสกับ ราหูถือว่า พ้นเคราะห์พ้นโศกคุณแล้วอยู่ในมุมที่ดีนะครับเกื้อหนุนดวงชะตาของคุณต่อมาเนี่ย เรื่องของ งานโอ้โหดาวอังคารเนี่ยความแข็งความขยันอยู่ในเรือนงานของคุณเรื่องเงินทองก็อยู่ในเรือนงานของคุณแปลว่าโอกาส ลงทุนเกิดกำไรมีโอกาสสูงเรื่องของงานมีคนให้ความช่วยเหลือเพราะดาวอังคารกล้าหาญแข็งขยันลูกน้องฝีไม้ลายมือดีให้ความช่วยเหลือคุณมากเรื่องของความรักโดยตรงเป็นยังไง เรื่องของความรักโดยตรงเขาบอกถ้าโสดจะเจอคนรักคู่ครองจากการทำงานหรือทำกิจกรรมร่วมกันแต่หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้าคนที่แต่งงานแล้วเขาบอกในช่วงนี้อาจจะชวนกันออกกำลังกายลุยป่างาน adventure ท่องเที่ยวเดินทางลงน้ำขึ้นเขามีแนวโน้มพาการท่องเที่ยวไปเรื่อยๆแต่ที่สำคัญนะยี่สิบสามพฤษภาเนี่ย สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีเนี่ยดาวพระเกตเข้านะครับในเดือนนี้ด้วยเหมือนกันดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้พาคนรักคู่ครองหรือหุ้นส่วนกิจการการค้าพาไปทำบุญด้วยกันเขาเรียกว่า เสริมดวงชะตาหน่อยโบราณเรียกทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันให้มันบุญเกื้อหนุนกันไหนๆดาวย้ายครั้งนี้ต้อนรับสิ่งที่ดีแล้วพาคนรักพาครอบครัวลูกหลานบริวาร เฮโลกันไปทำนะครับ ทำบุญด้วยกันหรือถ้าบอกว่าอาจารย์ถ้าไปมันใช้เงินเยอะงบไม่พอขอประหยัดประหยัดหน่อยก็ง่ายก็กลับนิดเดียวคุณก็นิมนต์พระมาที่พระหันกิจการนะครับทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางทำบุญให้กิจการทำบุญให้ศาลพระภูมิศาลตายายทำบุญให้กับปู่ย่าตาทวดนะครับที่อยู่ที่บ้านทำบุญบ้านเป็นมงคลสถานของคุณด้วยไหนๆดาวดาวใหญ่ย้ายทั้งหมดแล้วเนี่ย คุณก็ ทำกิจการทำบ้านช่องห้องหับแบบนี้ก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นการเสริมดวงชะตาของคุณไปอันนี้ก็ถือว่ามีส่วนร่วมเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อยากจะแนะนำชาวลัคนาราศีตุล ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่สิบห้าแล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ